วันนี้เป็นวันสมโภชพระตรีเอกภาพ พระวรสารที่ใช้ในวันสมโภชนี้ก็คือ พระวรสารของนบุญยรบทที่สาม ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด เป็นสองวรรค สั้นๆ แต่เปี่ยมไปด้วยเนื้อหาและเผยเห็นถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่ พระวรสารตอนนี้พูดถึงการที่พระเยซูเจ้าทรงคุยกับนิโคเดมัส ซึ่งมาพบกับพระองค์ในเวลาพลบค่ำ นบุญยรเผยให้เห็น ถึง สิ่งที่พระองค์ทรงสนทนากับนิโคเดมัส สะท้อน ให้เห็นถึงพระบุคลิกภาพของพระเยซูเจ้า ในความสัมพันธ์กับพระบิดาเจ้า หลังจากที่พระองค์ทรงเชื้อเชิญให้นิโคเดมัส เกิดใหม่ จากเบื้องบน ด้วยน้ำ และพระจิต เพื่อจะได้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า หลังจากนั้นพระองค์ก็เชื้อเชิญให้เขาได้เข้าไปถึง พระบุตรของพระเจ้าก็คือตัวพระองค์เอง บ่อยครั้งเรามักจะคิดถึงพระเจ้า ที่อยู่ห่างไกลลอยลอย และดูเหมือนจะเป็นทฤษฎีเป็นอุดมการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องพูดถึงพระตรีเอกภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พระเจ้า ทรงเป็นความสัมพันธ์ ที่มี ระหว่างเรากับพระองค์ พระเจ้า ทรงเข้าหาเราเพื่อจะสามารถที่จะมีการปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญก็คือพระองค์ทรงเชื้อเชิญเรา ให้เข้าสู่ความสัมพันธ์นี้ ด้วยการริเริ่มจากพระองค์ในความรักที่พระองค์ทรงมี พระเยซูเจ้าทรงบอกนิโคเดมัสว่าพระเจ้า ทรงรักโลกอย่างมาก ถึงขนาดประทานพระบุตรพระองค์เดียวของพระองค์ ให้แก่โลก ไม่ใช่เพื่อตัดสินลงโทษ แต่เพื่อให้โลกได้รับความรอดพ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเผย ตัวของพระองค์เองให้เห็นถึง ความสัมพันธ์ ความรัก ความเอาใจใส่ที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์ มากกว่าที่มนุษย์จะคิดถึง และคิดได้ ในพระวรสารนั้นพูดถึง คำว่ารัก ถึงหนึ่งร้อยสิบครั้ง และในบทเขียนของยอห์นเอง ในหนึ่งร้อยสิบครั้งนี้ยอห์นพูดถึงคำว่ารัก ถึงเจ็ดสิบครั้ง นี่คือ สิ่งที่ต้องการจะบ่งบอกให้เห็นถึงพระธรรมชาติของพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรัก เราเองหลังจากที่ได้ฟังได้รับรู้ถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา อย่างใหญ่หลวงเช่นนี้ เราก็มานั่ง ถามตัวเราเองว่าทำไมหนอพระเจ้าจึงสนใจเรามากถึงขนาดนี้ สนใจเรา มากกว่าที่เราสนใจตัวเราเองด้วยซ้ำไป และในขณะที่เราเองอยู่ในบาป อยู่ในความผิด ทำให้พระองค์ต้องเสียใจนั้น พระองค์ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาหาเรา เพื่อทรงมอบชีวิตใหม่ ให้แก่เรา โดยทางพระจิตเจ้า ทั้งหมดเหล่านี้เป็นความรักแท้ๆที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ความรักนี้เป็นความรักซึ่ง พระเจ้าเองทรงเป็นฝ่ายเริ่มรักเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักนี้ขับเคลื่อน พระองค์เข้ามาหาเราเป็นฝ่ายแรก แม้ว่ามนุษย์จะทำผิดต่อพระองค์และกำลังจมอยู่ในบาปและความผิดความชั่วร้ายต่างๆนั้น พระองค์ทรงรักแล้ว ทรงรักถึงขนาดที่ประทานพระบุตรของพระองค์ลงมาเพื่อมาพบกับเรา พระบุตรของพระองค์เวลาเสด็จมาในโลกนี้ ดูเหมือนว่า รักเราได้จนถึงที่สุด ทรงมอบพระองค์เองไว้ในเงื้อมมือของมนุษย์ ยอมรับความทุกข์ทรมานยอมรับความตาย เป็นความรักที่สูงส่งที่พระเจ้าทรงมี และแสดงออกมาให้เห็นในพระบุตรของพระองค์ในพระเยซูเจ้า ผลแห่งความรักอันยิ่งใหญ่นี้ก็คือ ชีวิตนิรันดรสำหรับทุกคนที่เชื่อในความรักนี้ ยอห์นเน้นถึงความเชื่อในพระเยซูเจ้า ความทรมานและความตาย ของพระเยซูเจ้านั้น เป็นเหมือนกับกระบวนการที่ต่อสู้กัน ระหว่างแสงสว่างกับความมืด ระหว่างพระเยซูเจ้ากับซาตาน ความเชื่อในที่นี้จึงไม่ใช่เป็นเรื่องของสติปัญญา ที่เข้าไปถึงความจริงบางอย่าง แต่เป็นเรื่องของตัวเราทั้งครบที่จะเปิดใจ และน้อมรับ พระเยซูเจ้าผู้เสด็จเข้ามาหาเรา ฉะนั้น ในความเชื่อเช่นนี้แหละ ทำให้เราได้รับความรอดที่พระองค์ทรงนำมาให้ พระเยซูเจ้าทรงยืนยันว่าพระบิดาไม่ได้ส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อมาลงโทษ ไม่ได้มาเพื่อมาแยกคนดีออกจากคนชั่ว แต่มา มอบความรอดและชีวิตนิรันดรให้แก่ทุกคน ความรอดและชีวิตนิรันดรไม่ได้เป็นรางวัลของคนที่ทำดี ของคนที่อยู่ในศีลในธรรมของคนที่มีความชอบธรรม ความรอด และรางวัลที่พระองค์ประทานให้นี้ เราได้รับ ตอนที่เรา ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้า เปิดใจของเราต้อนรับพระองค์และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระองค์ แล้วนั้นความรักนี้ก็จะนำไปสู่การพัฒนา พระองค์เติบโตขึ้นในตัวเราเราเติบโตในพระองค์ จนกระทั่งตัวเรากับพระองค์นั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และนี่คือที่มาของความรอด ในความหมายที่พระเยซูเจ้าทรงพูดถึง ใครก็ตามที่เชื่อจะไม่ถูกตัดสิน พระเยซูเจ้าทรงยืนยัน ความเชื่ออย่างที่บอกแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องของสติปัญญา ที่มารู้ความจริงบางอย่างและจดจำไว้ แต่รวมถึงบุคคลทั้งครบทั้งภายนอกและภายใน ความเชื่อในที่นี้ก็คือการยอมรับแสงสว่างของพระเจ้าที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้ แล้วปล่อยให้แสงสว่างนี้ชี้นำชีวิตของเราในทุกอย่างในทุกสิ่ง และนี่ก็คือที่มา เพื่อจะให้เราสามารถ ได้เดินในเส้นทางของความรอดได้พระองค์ทรงประทานพระจิตของพระองค์ให้แก่เรา และเมื่อทรงประทานพระจิตให้แก่เราแล้วชีวิตพระก็เกิดขึ้นในตัวเรา เป็นการเดินที่ปลอดภัยมั่นคงไปสู่ความรอดพ้น ส่วนใครที่ไม่เชื่อ ก็ถูกตัดสินเพราะไม่ยอมเชื่อ เขาถูกตัดสินแล้ว เพราะว่าไม่ยอมรับพระคริสต์เจ้า ไม่ยอมรับข้อเสนอของพระเจ้าข้อเสนอของความรักที่พระองค์ทรงยื่นให้ เสนอให้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ยอมรับความรัก ก็ไม่ยอมรับพระองค์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของความรอดทั้งหลาย ตราบใดที่มนุษย์ยังยึดมั่นและเอาตัวเองเป็นหลัก เห็นแก่ตัว คิดแต่อย่างเดียว คิดถึงตนเองมองแต่ตนเองอย่างเดียว และไม่ยอมรับชีวิตที่พระองค์ทรง เสนอให้ ก็เลยทำให้ ตนเองมีความว่างเปล่า ไม่มีแสงสว่างนำไม่มีชีวิตพระที่ทำให้เกิดมีพลังในการขับเคลื่อนไปสู่ความดีและความรอดพ้น ฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ลงโทษเขา หากแต่เป็นตัวเขาเองล่ะที่ไม่ยอมเชื่อ ลงโทษตัวเขาเอง เพราะว่า ไม่ยอมรับข้อเสนอ ของความรักและความรอดที่พระองค์ทรงยื่นให้ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ พระเยซูเจ้าไม่ทรงบังคับให้เรายอมรับพระองค์ ฉะนั้นทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินของเราเพราะความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่อิสระ และทำให้เกิดมีอิสรภาพขึ้นในบุคคลที่พระองค์ทรงรัก ฉะนั้นเป็นตัวเราที่สามารถที่จะเลือกเอาพระองค์รักพระองค์หรือไม่ ขึ้นอยู่กับเรา แต่นี่คือ จุดสุดยอดของชีวิตมนุษย์ เวลาที่เราเปิด และน้อมรับชีวิตของพระเจ้า ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในพระบุตร พระบุตรผู้ทรงตายและกลับคืนชีพสำหรับเรา แล้วนั้น พระองค์ทรงทำทุกอย่างเพื่อเรา ทั้งๆที่เราไม่สมควรที่จะได้รับด้วยซ้ำไป และนี่คือพระทัยดีความรักความเมตตาของพระเจ้าที่ทรงสื่อให้เห็น ผ่านทางคำคำสนทนาที่พระเยซูเจ้า พูดกับนิโคเดมัส ฉะนั้นถ้าหากพระเจ้าทรงมาหาเรา ด้วยความรักของพระองค์ เสนอความรักให้เราเสนอความรักให้เรา เสนอเส้นทางของความรักและความรอดให้แก่เราแล้ว ถ้าเราไม่ยอมรับพระองค์ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว การที่เราจะทำตัวเหมือนกับพระองค์ไม่มีตัวตน เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะพระองค์เสด็จมาหาเราแล้วมามาหาเราแล้วและทรงอยู่ที่นี่ พระองค์ทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ในประวัติศาสตร์และยังทรงประทับอยู่กับเรา เพื่อช่วยเรา ให้อภัยแก่เรา นำเราไปในเส้นทางของความรักโดยตลอด ฉะนั้นถ้าจะพูดจากแง่นี้แล้ว ใครที่ไม่เชื่อ ก็ถือว่าเขาถูกลงโทษแล้ว เพราะเขาเอง ไม่รักดีไม่เปิดใจต้อนรับพระองค์ เห็นได้ชัดว่ายอห์น แทรกความคิดเข้าไป ในช่วงที่พระเยซูเจ้า ทรงสนทนากับนิโคเดมัส นิโคเดมัสจึงเป็นตัวแทนของบุคคลนั้น ซึ่งอยู่ในความมืดกำลังมองหาความสว่าง พระองค์ทรงเป็นความรัก พระองค์เป็นแสงสว่างและเผยให้เขาเห็น ฉะนั้น สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจากเรานั้นก็คือเลิกมีภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่ดุ ที่เคร่งครัดที่พร้อมที่จะลงโทษ แต่ต้องเปิดใจสู่ความรักของพระเจ้า ภาพลักษณ์ของพระเจ้าผู้นั้นที่ทรงมาหาเราด้วยความรักเป็นฝ่ายแรก ทั้งๆที่เราไม่สมกับความรักของพระองค์ เป้าหมายของความรักของพระเจ้านั้นก็คือนำเราเข้าไปสู่ชีวิตนิรันดรซึ่งจะรวมเราให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ แต่ถ้าจะพูดแล้ว ชีวิตนิรันดรไม่ใช่เป็นชีวิตที่เกิดขึ้นหรือเริ่มต้นหลังจากที่เราตายจากชีวิตนี้ไป แต่ชีวิตนิรันดรต้องเริ่มต้นตั้งแต่เวลานี้แล้ว ทุกครั้งที่เราเปิดตัวเราให้ชีวิตพระเข้ามาในตัวเรา ชีวิตนิรันดรของพระเจ้า ก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเราตั้งแต่เวลานี้แล้ว หลายอย่าง เวลาที่พูดถึงพระเจ้า เราอาจจะไม่เข้าใจ เราเข้าใจได้ไม่ทั้งหมด ฉะนั้นบ่อยครั้งที่เราจะพูด ด้วยความท้อแท้ บางครั้งก็ถอดใจฉันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอะไรเลย แต่นั่นไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกร้องจากเราไม่ใช่ให้เราเข้าใจ หลายอย่างที่เกี่ยวกับพระเจ้าเราไม่สามารถเข้าใจได้เพราะว่าเป็นอีกมิติหนึ่งเป็นโลกหนึ่งซึ่งเรายังไปไม่ถึง และในขณะที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ในหลายหลายมิติของพระเจ้านั้นเราไม่สามารถเข้าไปถึงได้เลย ฉะนั้นการที่จะพยายามเข้าใจพระเจ้า และบอกว่าจะเชื่อหากว่าฉันเข้าใจพระเจ้าในทุกอย่างนั้น ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการนั้นก็คือ แม้เข้าใจไม่หมด แต่เห็นชัดเจน จากการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าและพระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงรักเราถึงขนาดไหน ถึงขนาดส่งพระบุตรของพระองค์มาหาเราทั้งๆที่เรายังเป็นคนบาปทั้งๆที่ยังเป็นคนที่ไม่สมควร ความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่ ฉะนั้นเมื่อเห็นความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี้แล้วสิ่งที่น่าจะตามมาเป็นธรรมชาตินั้นก็คือ เข้าไปถึงความรักของพระองค์ เปิดใจต้อนรับความรักของพระองค์และยอมให้พระองค์ และให้ชีวิตของพระองค์เข้ามา ในตัวเราเพื่อทำให้เกิดมีชีวิตพระ เรากับพระเจ้าจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ผ่านทางคำพูดของพระเยซูเจ้าในพระวรสารในวันนี้ ถ้าจะพูดกันแล้วว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันสมโภชพระตรีเอกภาพ อาจจะเป็นการสมโภชในพระธรรมล้ำลึกที่ ยากแก่การเข้าใจ แต่ถ้าจะสรุปสั้นๆเราก็จะเห็นได้จากคำพูดของพระเยซูเจ้า ที่เราสามารถที่จะ สรุปลงมาเป็นประเด็นสั้นๆเกี่ยวพระเกี่ยวกับพระตรีเอกภาพได้ดีมากนั่นก็คือ พระเจ้า ทรงรักโลก พระองค์ทรงส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลก เพื่อจะช่วยโลกให้รอด เวลาเดียวกันพระบุตรเสด็จมาในโลกแล้ว พระองค์ทรงเผยภาพลักษณ์ของพระบิดาให้มนุษย์ได้เข้าถึง พร้อมกันนั้นพระบุตรทรงนำชีวิตของพระเจ้ามามอบให้แก่เรา โดยทางพระจิตของพระองค์ ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วก็จะเห็นว่าในประโยคสั้นๆนี้ นี่คือ พระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิต ซึ่ง มี ความสำคัญ มีความสัมพันธ์และเวลาเดียวกันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา เพราะว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องของพระธรรมล้ำลึกที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งบางทีอยู่ห่างไกลแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราแต่ละวัน พระเจ้าทรงมาหาเราและทรงเสนอ ให้เราได้เข้าถึงความรักของพระองค์ และเมื่อพระองค์ทรงเสนอแล้วก็ขึ้นอยู่กับเราที่เราจะตัดสินเปิดใจต้อนรับพระองค์หรือไม่ ความสัมพันธ์ของพระตรีเอกภาพกับตัวเราแต่ละคนในชีวิตของการเป็นศิษย์ของพระองค์จึงอยู่ที่นี่ เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในความรักของพระองค์และยอมให้ความรักของพระองค์นำเราไปในทุกสิ่ง